สวัสดีครับพี่น้อง FC บอกมาครับ แล้วก็มาครับฝ่ายบัญชีกับนู้น
สวัสดีค่ะ
ต้นยางครับบอกมา นี่ครับต้นนี้ครับ 3-4 คนโอบละ นี่ครับลังอยู่นู้น อย่างสูง แต่ว่ากิ่งอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยยตีทอยถึงแค่กิ่งแรกนี่แหละ ตรงนั้นน่าจะง่ายครับ เพราะหน้ามองจากตรงนี้อุ้มๆเลยครับ แต่ก็ว่าจับนานแล้วอ่ะรอลุ่นด้านบนครับจะเป็นรังหรือเปล่าหัวหน้ำน่ะมีครับ เดี๋ยวจะซูมครับอีกสักครู่ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันด้านบนอีกสักครู่ ด้านนู้นครับพี่น้องมีตอด้วย ต่อมีโพรงอยู่ในโพรงครับ น่าจะรังไม่ใหญ่นานๆจะเข้าออกรังทีหนึ่ง ต้องตีด้านนี้ <laughs> ต้องลบต่อซะหน่อย เป็นโพรงครับด้านซ้ายมือ จะด้านข้างเตียวครับ เรื่องตัวบินข้างหลัง หัวบีบให้เราคน น่าจะพอแล้ว พอย2 4 6 8 10 12 13 14 14ลูกเสียวๆเลย เหมือนจะไปได้นะกิ่งมูนะ อ่ะ หอบเลยครับ แกเอ้ย ถอยว่างไว้ก่อน ไปเช็ค เชือก ถุงมีด พร้อมสับ สำหรับคุณ โอ้หมดแดงดู แกเอ้ย โอ้ โอเคไปลุย หลังสักโลไหมเนาะ ควรไม่ไปหารังผึ้ง เฮ้ยควรไปทางไหน เชิงกระดาษจริงๆเลย มันทรงตัวแหละ ที่นี่ โอ้ผึ้งเชิงกระดาษ เชิงกระดาษ มีน้ำอยู่ โอ้ลายครับผึ้งแถวบ้าน มันตอดคางไปเลย ให้ทำสักขวดนี่เหรอครับ ฮะ ตัดเลย ตั้งกล้องไม่ได้ครับไม่มีที่ตั้งกล้อง อ่ะทุ่งไม้ครับพี่น้องมือทุ่งไม้ ให้อย่าพึ่งแถวบ้าน ตอดเลย นี่ครับได้แต่น้ำครับ ล้างไม่ได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บาทครับตั้งกล้องไม่ได้ครับกิ่งโดดๆเลย น้ำได้ อยู่นะ แต่ล้างไม่ได้หรอกเกสร โอ้ ตอนปาดหันกล้องผิดครับกล้องทางผิดเฉย เหลือแต่ลังไว้ครับ เฮ้ย มาตรงนี้มาเช็คดู หันกล้องผิด ครับมะนาว เราไปดูครับ ได้จักขวดหนึ่งเลยครับเนี่ย อ่ะไปแต่น้ำหวานก็ยังดี พยายามไป อีกรังครับพี่น้องรังนี้ลอยปาดทิ้งไว้ครับ10 กว่าวันแล้วครับ วันนั้นก็ตามตัวหนึ่งรังแล้วก็ มาเข้าบอกอีกหนึ่งรังนะครับ มาจะจำได้ครับผมแต่งรังทิ้งไว้ครับวันนั้นมาทางนี้นะชัดดี มาทางนี้นะ แต่งรังแล้วก็ ปาดหัวน้ำไปครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็รอดูอีกทีหนึ่งครับจะปาดรังแบบไหนดี รังสวยแน่นอนครับเพราะว่าผมแต่งรังทิ้งไว้ ผมเอา ขอบนอกหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับผมลืม ขออภัยครับ ผม เอาขอบนอกแล้วก็ หัวน้ำ หรือเปล่าครับเดี๋ยวจะซูมครับพี่น้อง นี่แหละ โอเคครับเดี๋ยวจะไปดูด้าน นี้นะเป็นรังแล้ว รังสวยแล้ว หัวน้ำก็หายไม่ดูทั้งล่างนี่ครับ หัวน้ำไม่อุ้มครับพี่น้อง แต่เสริมถ่ายรังใหม่ เอาได้รังก็ยังดีครับ ไอ้ย่าตัวไม่ออกจากรังเลย ตัวไม่ออกหากินเลย ไอ้ย่า รังไม่ใช่เล็กๆนะครับนะ โอเคเดี๋ยวทำครบเจอกันอีกสักครู่ เรียบร้อยครับพี่น้อง ครบนะ ไม่สูงครับ เอาตามความเคยชินเลยจุดครบ ด้านล่างเลย ก็หวังว่าจะมีน้ำนะ ล่างขยายล่างเพิ่ม ลุยเลยลุยเลย มีน้ำคือมีน้ำอุ้ม หน่อยหนึ่งนะ ผมพ้นแล้ว ขยายรังเพิ่มมาถ่ายรังนี่ครับ เครือเยอะ เช่นเคย ดูหัวหน้ามา สวย นั่นได้รอบสาม เฮ้ย สวยสวย อากาศร้อนครับไม่ค่อยปิดตาหรอก หัวน้ำ โอ้ยดูใกล้ๆกันเลย น้ำเป็นไง สวย สวยสวยสวย เดี๋ยวขอถ่ายรังตรงนี้แต่งรังครับ เดี๋ยวเจอกันไปตั้งกล้องอีกสักครู่ว้าวสวย ได้ละโอเค ใหม่กับพี่น้องเมื่อถุงใหม่ ว้าว สวย สองถุงทางล่างทางน้ำ10 กว่าวันครับก็ประมาณนี้แหละครับ เดือน 5เดี๋ยวจะมาดูอีกทีหนึ่งครับ อีก10 กว่าวันก็ถึงเดือน 5แล้วครับ นับวันไว้การะยะเอาครับ ช่วงนี้อยู่ครับถ้าแต่งรังดีๆมีดอกไม้ <coughs> ไม่ย้ายไปไหนแล้วครับ อย่าโดนควันเยอะเกินก็พอละ เราห่างควรไปนาน น่า ถึงไหนนี่ โอ้ย ยาว จะยาวไปไหนเนี่ย โอ้ น้ำยาวเกิดยังว่าไม่อุ้มแต่ว่ายาวครับ น้ำ เยอะๆๆ เอ้ยสวย ของขวดเอง จำบ่ายๆ เอาแต่งรังทิ้งไว้ครับพี่น้อง จะเอาดีไหม แต่งรังเถอะ เดี๋ยวจะขาด ใช่ไอ้ดอก สักโลก็ว่าสักโลนี่ก็พอแล้ว ชูอ้าว ไปครับไปครับลงครับ มาอีกรังหนึ่งครับพี่น้องนี่ FC ก็บอกมาอยู่ข้างทางนะครับ ผมก็ไม่ได้ผ่านมาสักทีเส้นนี่ ต้นมะขามนี่ครับใกล้ๆทางเลย รังไม่ใหญ่แล้วครับรังสุดท้ายแล้วครับ จะหมดแล้วโอ้มีมิมด้วยเนี่ย ไอ้ยา เอ๊ะ เอาของมามิมด้วย ดูมิมเลยน้ำตำเลย แต่ว่ากันไกลก็ไม่ได้มาเดี๋ยวลองดูถ้ามีน้ำก็เอา
ไกลแต่ไม่มี ไหน
เอาไม่ทำบ้านเดี๋ยวกันไกลอยู่
เดี๋ยวดูน้ำก่อนครับเป็นไรเด้อ ตำๆเลย
อ๋อเออ
เดี๋ยวให้ดูน้ำอ่ะ เดี๋ยว อันนี้ก็ได้
ฝนมันตก เลยใครมาฟันทำฉาก
นิ่มครับ ไอ้ยา
โอ้หนามีหัวหน้าแล้วเนาะ
โอ้น้ำไม่อุ้มไปนั่นน่ะ
ยังว่าอยู่
เอาลองดูดิ เอาเนี่ยไม่
เหนียวมันดีจริง
ใช่ใช่เหนียว
ดูน้ำก่อน
คืออุ้มไป
ผมไม่ได้เดินมาดูทางนี้เห็นมีผึ้งใหญ่เลยไม่กล้าเข้ามา
กวนเลยมี
น้ำยังอม โอ้คนไปทั้งหมด
โอ้โหน้ำอย่างสวย เอา น้ำอย่างสวยดูกี่
ผมหาแถวเขตนี่ไม่เคยมีหัวน้ำสักลังเลยเดมิม
อันดอกประดูมันบานแล้วนะ ถึง
หัวน้ำแห้ง
โอ้รังก็เหมือนสวยนะ เอาแล้วสวยทั้งลำสวยทั้งน้ำ
แต่ละลังไม่เคยได้หัวน้ำพอช่อนลัง
เดี๋ยวเคลียร์ให้ดูครับ
โอ้ปิดตาด้วย
ผมเป่าแถวเขต
นี่ครับโอ้สวยดูกี่
ตาย
อยู่ใกล้ไหม บ้านอยู่ใกล้ไหม
เอา
ไม่ใช่เนี่ย
ตัดได้อยู่หรอก
ได้อยู่ ถ้าจับเดียวขาดนะ
เออ
สองจับซะด้วยจอ ยังสวย
โอ้รังอย่างสวย
ไอ้ยาลังเต็มพอดี นะ ยังสวย มะนาวก็สวย
เออรังเต็มพอดี
อยู่โคนอันนี้เลยเนาะ
เอาไปครับ
ทำมิมกี่วันทำมิมกี่วันเต็ม
มี 15เต็มพอดี
15 วันใช่ไหม
20 วันเริ่มถอดแล้วนี่ 20วันหรือเปล่าเนี่ย
โอเค อืม โอเค
ยังไม่ค่อยใหญ่ครับพี่น้องด้านรุ่นด้านบนครับ หลังนี่ จะมีหัวน้ำหรือเปล่า โอเคครับได้ทำครบเจอกันอีกสักครู่ อ๋อตรงนี้เป็นสระครับพี่น้อง นี่ครับ ไม่น่าล่ะ มองไม่เห็นสระ ผึ้งชอบอยู่หรอก สระเก่าๆคลองเก่าๆหรือว่าเป็นสระเลย ใกล้ถึงรังแล้วครับ เนี่ยบนหัวนี่แหละ จุดครบเลย ขึ้นง่ายครับต้นมะขาม เหมือนรัง อ่อนก็เหมือน จุดครบไม่ติดเลย ใช้เวลาหน่อยโอ้หมดแดงไหม โอ้ ดูได้ยังไง อุ้ย โอ้หมดแดง โอ้ผึ่งไม้ครับ รังได้สักฝ่ามือหัวน้ำได้อยู่เอ้าหัวน้ำได้เกือบขวดหรือเปล่านะ ขึ้นไปหมดแดงยังเยอะ สวยเลย สวยสวย น้ำได้เป็นขวดเลยครับเนี่ย สวย มันแดงเยอะไปหน่อย ใช้เวลาไม่นานไม่ได้ครับอ่ะปาดเลยครับตั้งกล้องไม่ได้ ถุงไม้ครับพี่น้องเมื่อถุงไม้2ถุงครับตามเคย ทั้งรังทั้งน้ำ โอ้หมดแดง <laughs> เต็มต้นเลย ลังก่อน ขี้ผึ้ง อันนี้เป็นขี้ผึ้งได้ครับลองจุดดูก็รู้ ไป นั่นละ ลัง ใส่ถุง ชู หัวน้ำ ทีนี้ต้องแยกครับ ไม่แยกบาดรวมกันไม่ได้ครับน้ำผึ้งเสียแน่นอนตัวอ่อนนี่ อย่าให้ปุ่น เด็ดขาดเลย ไป หมดแล้วครับ ไป เก็บของลง พอครับพี่น้อง3ลังแล้ว ลังแรกก็ผึ่งเชิงกระดาษมาลังสองก็ ผึ่งผมตอนทิ้งไว้ปลาทิ้งไว้ครับแต่งลังทิ้งไว้นั่นแหละ ก็ เดี๋ยวรอรุ่นรอบ3ครับ มีรอบ3อยู่2ลังต้นปาล์มลังหนึ่งแล้วก็เมื่อคู่นี่อีกลังหนึ่ง นี่ ลังแรกใช่ไหม
อืมใช่
ต้นยาง
อันนี้รังเหล็ก
แต่ขวดนึงครับผึ่งเชิงกระดาษ
อันนี้รังกระดาษ อันนี้ตอนรังที่สอง
ไอ้ของขวดอยู่ อันนี้ ลังที่3เมื่อคู่นี่ต้นมะขามหมดแดงเต็มต้นเลย
อันนี้เขาเรียกหัวลอก
เป็นลังไม่ใหญ่หรอก ไม่ขาด3 ขวดก่อนแล้วครับวันนี้ ลังครับได้มีมาลังหนึ่งฟุกเลยใต้ต้นมะขาม <laughs> นี่ครับ พอได้หมูไปขายครับ พอครับพี่น้อง3ลัง FC บอก2ลังครับนี่ครับ FC ขอบคุณครับ
เป็นเงานะ
<laughs> พอแล้วครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้3ลังครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ครับสวัสดีครับ